ช่อง Kitsguy จะเป็นช่องที่ช่วยเปิดมุมมองใหม่ที่แตกต่างของช่องข่าวรถยนต์อีกด้านหนึ่ง เพื่อไม่ให้พลาดการสังเคราะห์ข้อมูลสำคัญ สามารถกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์คลิป และรวมถึงการตอบโต้สนทนาในใต้คลิปด้านล่างนี้ครับ Nissan Kicks รุ่นปีล่าสุดนั้นถือว่าให้อุปกรณ์มาตรฐานค่อนข้างครบแล้ว เมื่อเทียบกับราคาจำหน่ายที่ให้มา ทั้งการอัปเกรดแรงม้า แบตเตอรี่ เป็น e-Power Generation ที่ สอง เหมือนกับ Nissan Note Ora ในญี่ปุ่น ทำให้ประสิทธิภาพการขับขี่ดีขึ้น และประหยัดน้ำมันดียิ่งขึ้น โดยอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเฉลี่ย Kicks จากเดิมประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดหก กิโลเมตรต่อลิตร ก็เป็น ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตร ตามมาตรฐานการวัด ดับเบิลยู แอล ที พี ซึ่งเป็นตัวเลขประหยัดน้ำมันของสเปคญี่ปุ่นนั่นเอง แต่ก็มี สอง สิ่งที่ Nissan Kicks e-Power เมืองไทยจะไม่มีให้เลือกก็คือ ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่ชื่อเรียกว่า e-Force และระบบขับเคลื่อนกึ่งอัตโนมัติที่เรียกว่า ProPilot เรื่องของเรื่องคือ Nissan Kicks Model Year สองพันยี่สิบสอง ที่ญี่ปุ่นเปิดตัวไปแล้ว มาพร้อมกับการเปิดตัวระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ e-Force มันเจ๋งมากตรงที่อะไรรู้ไหม คือเขาใช้มอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัวประกบกัน มอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้าแรงบิด สองร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังล้อคู่หน้า และมอเตอร์ไฟฟ้าอีกตัวหนึ่งให้กำลัง หกสิบแปด แรงม้าแรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยสาม นิวตันเมตร ส่งกำลังยังล้อคู่หลัง เขาถึงเรียกระบบนี้ว่า e-Force ซึ่งสเปคนี้จะไม่มีในเมืองไทยทั้งที่ผลิตในเมืองไทย ซึ่งระบบขับเคลื่อนสี่ล้อมีความจำเป็นในญี่ปุ่นครับ และอีกไฮไลท์คือระบบขับเคลื่อนกึ่งอัตโนมัติ ProPilot หนึ่งจุดศูนย์ รองรับการขับขี่โดยช่วยควบคุมการเร่งความเร็วการเบรก และบังคับเลี้ยว เมื่อขับขี่ในช่องทางการจราจรเดียวกับบนทางหลวง ซึ่งเอาเข้าจริงระบบการทำงานก็จะประกอบไปด้วย Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go ระบบช่วยประคองพวงมาลัย Lane Tracing ระบบ Traffic Jam Assist รวมเข้าไว้ด้วยกัน แต่สำหรับเหตุผลที่ยังไม่มี ProPilot ในไทย มีการอ้างอิงจากบริษัทแม่นะครับ โดยทางเว็บไซต์ บล็อกนัน ดอท คอม ระบุว่า เพราะเส้นทางการจราจรในไทยนั้นตีเส้นไม่ชัดเจน ทำให้ระบบการทำงานอาจแปรปรวนได้ เขาก็เลยไม่ติด ProPilot ในไทยครับ แต่ในอนาคตนั้นจะมี ProPilot ที่อัปเกรดเวอร์ชันที่ดีกว่านั้นสำหรับเมืองไทยหรือเปล่า อันนี้ต้องติดตามดูกันครับ